สวัสดีครับ ผม Thames สรณะคุณพลพิทักษ์นะครับ วันนี้พวกเราจะมาเชิญชวนคนที่หลงรัก และอยากจะมาลองสัมผัสมนต์เสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่น ให้มาร่วมงานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย
สวัสดีครับ ผม Ryou นะครับ แล้วมาเจอกันได้ในวันศุกร์ที่ เจ็ด จนถึงวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วมาเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ Chaeeun ค่ะ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบ งานที่รวบรวมที่สุดในทุกด้านของญี่ปุ่นไว้ในงานเดียว เรียกได้ว่าอัดแน่นจัดเต็มกันแบบสุดๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Onnies ค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าร่วม PARADE คอสเพลย์ไม่ว่าจะแต่งตัวละครอะไรมา ก็จอยได้ทุกตัวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคอนเสิร์ตที่มีศิลปินมากมาย และโปรโมชั่นต่างๆเพียบ
สวัสดีครับผม Katto ครับ เหมือนยกประเทศญี่ปุ่นมาไว้ในงานนี้ ให้ทุกคนได้มาเต็มอิ่มกับคอนเทนต์และกิจกรรมสุดตระการตามากมายตลอด สาม วันเต็ม